มาลกหญ้าอยู่ทงพี่น้อง ป๊าดต้นมังนาวข่อย หญ้าท่วมหมด บ่เห็นฮอดต้นมังนาว เอาหญ้าออกก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ สบายดี พี่น้อง เอฟ ซี ฟังไทยฟังลาว มื้อนี้มาอยู่ทง มาลกหญ้า สวนเขาก็ฮกหกพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่งสองอาทิตย์หนึ่ง หกแล้วหกแล้วเบิ่งดูนี่ มีแต่หญ้า มาปลูกใบกะเพรา เบิ่งดูพี่น้อง บ่เห็นฮอดอันต้น ใบกะเพรา ใบขิงข่อยก็เหียนเหียนเบิ่งดู หญ้าคุ้มหมด มื้อนี้ฝนบ่ตก ก็เลยฟ้าวมาลกหญ้าออกก่อนพี่น้อง ต้นโหระพากำลังงาม มาปลูกผักอยู่หน้า ปลูกผัก ปลอดสารเคมีให้ลูกค้าได้กินเนาะ รักษา สุขภาพไปพร้อมกันพี่น้อง ฝนบ่ตกวันนี้ก็ได้แวบมา ลกหญ้าออก สวนน้อยๆทุ่งนาข่อย ปลูกหลายอย่างพี่น้องสวนผสมผสาน มีฮอดต้นเผือก อันนี้ต้นมักซีดาสีแดงว่าสัน ปลูกผสมผสานกันเนาะ โอ้หกพี่น้องสวนข่อย สวนสิได้มาแวะมาสวน อันนี้ก็ได้เอาหญ้าออก จักน้อยก่อนพี่น้องเนาะ ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ ผักอีหยังพี่น้อง เคยกินบ่นี่ พี่น้องข่อยเอามาให้ปลูกข่อยเอามาปลูกที่ทุ่ง ลกหญ้าออกแล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคน เห็นผักจักหน่อยอยู่ ผักกำลังงาม เมื่อยแอแล่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับกันนะพี่น้องเนาะเอาไปเจอกันคลิปหน้าว่าสิมีอีหยัง ดีๆมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งได้ส้มเนาะ สบายดี บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะ